ขณะนี้เราก็ทำการแข่งขันฮอนนะครับผม กับผู้เล่นใน Garena Talk นะครับผมแล้วก็จากในแชท Gtalk นั่นเองนะครับผม เจอกับคุณเต้นะครับผมซึ่งคุณเต้ก็คนนี้นะครับผมอยู่ฝั่งลีจันนะครับผม แล้วก็ผมนะครับผมพอเอ็มทีแคน MMLD นะครับผม แล้วก็มีคุณกัตนะครับผมเป็น คนกรรมการตัดสินนะครับผม ก็ใครสนใจจะเล่นกับพวกสาวๆนะครับผมก็ พิมพ์Gtalk นะครับผมในการีน่าเอ้ยในฮอนนะครับผมก็จัดนี่ก็จัดขึ้นก็มาประมาณ3วันได้แล้วนะประมาณใช่ปะ3วันใช่ครับผม เกาแล้วนะเล่นมิดวอลนะ ซึ่งตัวนี้ทีมนี้ก็มีได้เปรียบอยู่นะมีอาร์เทอรี่กับ อารูน่านะครับผมก็เป็นตัวที่แบบลิงแรงอยู่นะ ทีนี้ก็มีแดดวูดนะครับผมแฮมเมอร์ก็เป็นตัวแรงๆอยู่เหมือนกันนะ ก็น่าจะได้น่าจะชนะนะ นะครับผมส่วนคุณ คุณไรวา วิสเลเยอร์นะครับผมกำลังกระตุกหรือค้างนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็กด for per minute นะครับผมก็ สูสีอยู่ มันเพิ่งเริ่มเกมมันตัดสินไม่ได้หรอกเพิ่งเริ่มเกม อาจจะกับการพอสเกมนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับผมซึ่งต้องการไปด่วน <laughs> เดี๋ยวมา สำหรับใครสนใจจะเล่นนะครับผมก็ติดตามข่าวสารได้ทางการีน่าทอล์กนะครับผม ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไปด้วยการ2-0นะครับผม ซึ่งวาเดนเก็บไปได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรวะ ตัวอะไรมันไม่บอกว่ะ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเป็นคุณเต้นะครับผมคุณเต้ได้เก็บไปนะครับผม สองตัวแบบสบายๆเลยทีเดียว เกียวนะครับผม รูนก็เกิดแล้วนะครับผม double damage Artillery ได้เก็บไปนะครับผม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม Artillery ยิงแรงๆเลยนะครับผม ก็ ดูจากท่าแล้ว Hellborn จนนะครับผมตอนนี้ แต่มันเป็น mid war นะผม mid war เกมมันสามารถพลิกได้ ไวเลยทีเดียวนะครับผม Artillery มี double damage จัดไปแล้วนะครับผม ได้ไปหนึ่งตัวนะครับผม ถือว่าคุ้มนะครับผม Legion เสียไปแค่หนึ่งแต้มนะครับผม Hellborn ก็หนักเลยนะครับผมตอนนี้ ผมไม่เคยเห็นเล่น Deadwood เล่นหนึ่งทางนะเป็นอะไรที่แปลกโอ้โหเนี่ยโอ้ย Hammer ครับ Hammer โอ้โหร่างนี้ผมอยากได้มากๆเลย นะครับผม ก็เป็น mid war คงไม่พูดอะไรมากมายนะแต่ผมก็พูดมามากมายแล้วเหมือนกัน ก็3-3-1แล้วนะครับผม เรามาดูเรื่องการกด for minute หน่อยนะครับผมหรือว่าตังนั่นเองนะครับผม ก็สามารถเห็นได้เลยว่าฝั่ง Legion นี่นำอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผม แล้วก็ XP per minute นะครับผมก็สูสีแต่ Witch Slayer นี่ จนหงึกงักเลยนะครับผม แหมตัวปอดซะด้วยไปสู้อะไรกันไม่ได้นะครับผม สำหรับ damage นะครับผม damage ก็เป็นอารูน่านะครับผม 19% นะครับผมแล้วก็ ตายก็ครับผม damage นี้ก็เป็น เรื่องการพลังโจมตีนะครับผม เดี๋ยว ค่าคีย์ขึ้นมากี่ตัวแล้ววะ ผมว่าวิทงานเข้านะเวลเพิ่ง2เวล2เอง ตอนวิสเลเยอร์หลุดนะครับก็ไม่มีใครเอาตัวมายืนเอาเวลนะผมว่าถ้าเอามายืนมาเวลนะป่านนี้ก็คง อย่างน้อยก็คงเวล3นะครับผม อารุณาปักหวาดนะครับผม เป็นเกมนิ่งๆ mid war มันต้องบวกดิครับผม mid war บวกอย่างเดียวเลย อารุณาอารุณาก็ไม่มีตังค์นะครับผมตอนนี้ ซึ่งเป็นผลที่ไม่ดีของเฮลบอลนะครับผมมีอารูน่ากับวิสเลอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเป็นสายที่เปราะบางนะครับผม ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน อ่อนแอนะครับผม อาร์เทอรี่ยิงอีกแล้วครับผม ซึ่งไม่ได้ครับผมไม่ได้ fail นะผม fail เลย หนทาง นะครับผม ตอนนี้วิสเลเยอร์ก็ รูนไม่เกินนะครับผม บีบุกนะครับผมบีบุก ครับบีบุกอาร์เทอรี่ไปไหมอาร์เทอรี่ไม่ไปนะครับผม คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องเรียกกันว่าอาร์เทอรี่นะจริงๆแล้วมันอาร์เทอรี่นะครับผม อาร์เทอรี่ไม่กลับครับผมว่าต้องโดนเน็ตวูดนะไม่แน่ <laughs> โอ้หนีทันหนีทัน แสดงว่ามีวิชาตัวเบาอยู่เหมือนกันเอาโดนแล้วครับผม3ตัวตายไหม3ตัว ตายอารูน่าครับอารูน่าวิ่งหนีแล้วนะมีวาเดนตามวาเดนตาม วาเดนตามเก็บไปแล้วครับผม 7-1 แบบสบายสบายง่ายๆเลย อันนี้วาเดนก็ค่าสี่ไตถูกแล้วนะครับผมเอ้ย ค่าสี่ไตถูกแล้วก็คงรวยๆกันแล้วนะ สำหรับตอนนี้ damage ก็ ไม่ค่อยสำคัญนะ Gold per minute นะครับวาเดนก็รวยนะครับผมเพราะว่าค่าสี่ตัว ก็เวล6 6 6 6แฮมเมอร์เวล6แล้วนะครับผม ปึ๊บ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  โอ้ไม่วาร์ปนะผมทีมมีกันไม่ครบนะเมื่อกี้ 7-2แล้วนะครับผมตอนนี้ ก็ยังไม่มีทีมไหนนะครับผมที่ได้ของใหญ่ๆนะครับผม เอาละครับ นกวาเดนไปจิกครับผมไปจิกวาเดนกด skill หนึ่งตายไปเรียบร้อยแล้วครับผม 2-1เป็นเกมที่ <laughs> คือแบบผมคิดถูกมากแล้วอะที่ไม่เล่นนะโอ้ยแพ้ยับเลยนะครับผม แพ้นี่โดนประจานนะผมว่า อารูน่าก็มี ulti แล้วนะครับผม ตายอีกแล้ว โอ้โห13ตัว เอาไปแล้วไปแล้วตายหมดเลยคิดถูกจริงๆกูที่ไม่เล่นเฮ้ย เอาแล้ววาเดนวาเดนวาเดนอะไรฟังไม่รู้เรื่องแล้วครับผม อาร์เชอรี่กด skill ไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผม <laughs> คิดถูกจริงๆ สำหรับการแข่งสามารถดูถ่ายสดๆได้ทาง เดี๋ยวผมจะเขียนได้ที่หลังนะครับผมว่าสามารถรับชมได้ที่ไหนถ่ายทอดสดนะครับผม ผมก็เขียนไว้สำหรับคนที่ ไม่ได้ดูนะผมสำหรับคนที่ยังนอนนะเพราะว่าเขาจัดกันประมาณตี 3ถึงประมาณ8 โมงเช้าอะไรประมาณนี้ ก็บางคนที่นอนก็อาจอดจะเอาดูนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพยายามขอเขาเข้าไปอัดคลิปลงนะจะพยายาม ก็วาเดนน่าจะออกนูสโตนนะครับผม ดูจากท่าแล้วนะครับผม โอ้โดนอารูน่า อันติใช่ปะวะน่าจะใช่นะครับผม เพราะว่าทำไมอันติคงไม่แรงขนาดนั้น แฮมเมอร์เลือด 1,000 แล้วนะครับผมไม่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ทีมเฮลบอลไม่มีสายโหดๆสายสตรัทด้วยนะครับผมสายถึกๆครับผม เกมก็ผ่านไป10 นาทีแล้วนะครับผมขณะนี้อันติ ไม่โดนใครน่าเสียดายนะครับผมโดนสวนกลับพอโดนสวนกลับ หนีโอ้โหด้วยฝีมืออันเทพ โอ้โหแพ้นะครับ วาเดนก็8 ตาย 0แล้วนะครับผมว่าน่าจะ immortal ในไวๆนี้นะครับผม วาเดนพร้อมจะซื้อนูสโตนแล้วใกล้แล้วนะครับผม สำหรับน้องคลองน้องคองบอกไม่มาตีกูเลยนะครับผม รูนก็ยังไม่เกิดนะครับผม ผมโคตรชอบแฮมเมอร์ล่างเนี้ย ต่อไปทำอะไรครับผมไม่ทราบไปทำอะไรข้างล่างไม่ทราบครับอ๋อ น่าจะกด skill 1ครับทำให้ไม่สามารถเดินได้นะครับผมเอาแล้วครับ คุณไปเพื่ออะไรครับคุณไปหาเรื่องมากกว่าไหม ผมว่าคุณไปหาเรื่องตายมากกว่านะครับผม เพราะว่าถ้าเดินผ่านนี่ลีจันเห็นแน่นอนนะครับผม เอาง่ายๆเลยว่าเฮลบอลแพ้แน่นอน เอาวิสเลเยอร์เดินไปติดวาดอะไรของเขาครับผม เอาละว่าไปจะช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหมหรือว่าจะตายเองครับผม ตายเองครับผม เรียบร้อยครับเจออาร์เทอรี่อันติครับผม เอาละยังไม่จบครับผมเอาต่อ ตายหมดเลยครับ3-7โหดจุงเบยนะครับผม คาล็อกเก็ตดีไซเคิลนะครับผมมัวไปอันใช้อะไรใช้หายตัวนะครับผม ก็เพิ่งจะออกมาตอนเกมใกล้จบนะเอ้ยออกมาตอนเพื่อนตายหมดแล้วนะ มาไม่ได้ช่วยเลยครับมาตายเปล่าๆนะครับผม มาตายชัดๆเลยนะครับผม แหมคอล็อกเก็ตดีไซเคิลนะครับผม บางคนก็จะขำสำเนียงผมนะเพราะว่าสำเนียงผมไม่ค่อยเหมือนใครนะ สำเนียงการพูดภาษาอังกฤษนะครับผม เอาละเมพแห่งโลกใหม่ ถ้าวาเดนไม่ตายนี่ immortal แน่นอนนะครับผม อีกไม่นานเลย เรามาดู gold per minute นะครับผมก็ต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับผม อีกพีก็ เอาละตายตายครับตายตาย ชูกำลังแล้วครับผม วาเดนทำสำเร็จไหม วิสเลเยอร์ไม่รอดครับผม แล้ววาเดนก็ตายเอาไม่ตายเอามีฮิวนะครับผม วาเดนรอดไปได้นะครับผม อัตเทอรี่ผมเกรงว่าถ้าคุณไม่เดินกลับป้อมคุณผมว่าคุณจะตายนะ เอาแล้วเอาแล้ว damage นะครับผมตอนนี้วาเดนก็ขึ้นมาละ นะครับผม ไม่มีดราม่า ซึ่งใครดราม่าผมก็ไม่รู้นะครับผม ไม่แต่แฮมเมอร์ร่างนี้มันเท่จริงๆอะ โคตรชอบอะ อย่างที่ว่านะผมวาเดนออก Moonstone แน่นอนนะครับผม สิ่งที่สองก็น่าจะเป็น แฮมเมอร์สายฟ้านั่นเองนะครับผม มันหล่อจริงนะแฮมเมอร์ร่างนี้ เดี๋ยวซูมไกลไปเดี๋ยวขอซูมใกล้ก่อน โอเค ใกล้ไปใกล้ไป ตอนนี้อันนี้ก็หวาดไว้ ป้อมก็ยังไม่แตกนะผมขนาดนี้ โอ้ก็แฮมเมอร์มี Proto Key แล้วนะครับผม เดฟวูดก็มีแล้วนะผมส่วนอีกทีมนึงก็เฮลบอลไม่มีอะไรเลยนะครับผม เอาละวาเดน อยากเห็นวาเดนตายจริงๆนะครับผมจะหัวเราะเลยครับผม เอาละวาเดนไม่ไปครับผม แหม่ วาเดนอีก3ตัวก็ immortal แล้วนะครับผม immortal นะครับผม เอาละวาเดนชีวิตจบไหมวาเดนโอวาเดนมีฮิว หนีเลยบอกกูแววมึงบอกกูกลับละเดี๋ยวกูอด immortal นะครับผม เดี๋ยวกูกลับแล้วกูกลับดีกว่า นะครับผม ซึ่งอีกทีมหนึ่งก็ ไม่มีตังค์เลยนะครับผม แฮมเมอร์โอ้มีทั้งแฮมเมอร์ทั้งเดบูดนี่ก็ได้ Proto Key แล้วนะครับผม ตัวนี้ตัวอะไรวะ ไม่บอกต้องอ่านไม่ได้นะ เอาแล้วแฮมเมอร์ warp ไปกด skill หนึ่งนะครับผมไม่โดนไม่มีใครไม่มีเพื่อนไม่ตามมานะครับผม เอาแล้วเอาแล้ว เอา take that take that วาเดนได้ Null Stone เรียบร้อยครับผม ต่อไปน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยทีมนะ หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ป้องกันนะครับผม วาเดนวาเดนวาเดน วาเดนไม่ได้ฆ่าวาเดนบอกให้กูฆ่ากูจะ immortal นะครับผม วาเดนวาเดนวาเดนรอดไหมวาเดนผมว่าวาเดนไม่รอด <laughs> เอ้ยรอด วาเดนไม่ได้ฆ่ากูบอกกูจะ imm นะครับผมวาเดนอีกแค่อีกตัวเดียวครับผมอีกตัวเดียว อีกตัวเดียวเท่านั้น วาเดนอีกตัวเดียว immortal นะครับผม โกวาเดนเลยนะครับผมอีกตัวเดียวก็ immortal แล้วนะครับผม immortal เกมผ่านไป15 นาทีนะครับผม แต้มไม่นึกว่าจะขนาดนี้ <laughs> วาเดนบอกกูรอ immortal แล้วมึง ออกมาให้กูยิงนี่กูจะ immortal ไม่ imm ครับผม วาเดนวาเดนวาเดนชีวิตจบไหมชีวิตจบไม่จบยังไม่จบ วาเดนบอกกูไม่ยอม แม่วาเดน ไฮไฟอ้าวเข้าไปทำเพื่ออะไรครับผมแฮมเมอร์แฮมเมอร์เข้าไปตายอย่างเดียวเลยนะครับผม เอาอาร์ทรีตายเดดวูดปาไม้ใส่นะครับผมแล้วก็เดินกลับบ้าน วาเดนวาเดนนะวาเดน วาเดนแหมอยากดูวาเดน immortal จริงๆนะครับผม วาเดนร่างนี้มันน่ารักนะครับผม ไปแล้วครับ วาเดนต่อไปต้องออกดาบคู่นะผมแล้วก็ดาบคู่ต่อไปก็เป็นดาบ ดาบเดียวเป็นสีผสมกันนะผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะ วาเดน immortal ไม่ imm ยังไม่ได้ฆ่ายังไม่ได้ฆ่า เอาแล้วครับวาเดนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววาเดน ขณะนี้วาเดนวิ่งตามวาเดนวิ่งตาม ไอ้ไม่ imm ไม่ โคตรมหาเทพเกมเรียบร้อยครับผม immortal ครับผม immortal ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมขณะนี้ แม่ผมอยากฟังสำเนียง เสียงพากย์ของเกมที่ออกของ original นะครับผมผมว่ามันเพราะกว่านะ ไอตอนที่มันพูดว่า immortal นี่เป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับผม ผมว่า Legion คงไม่รีบ end นะครับผมผมว่าเขาคงฆ่าต่อเรื่อยๆนะครับผม บิสเลเยอร์ซึ่งมาปึ้งปึ้งแอบในป่าอย่างนี้มึงตายแน่นอนครับผม อาร์เทอรี่ได้ Wind Walk มึงเอา Wind Walk มาทำไมครับผม มันบุกถึงฐานแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อ Wind Walk นะ มันถึงฐานแล้วจริงยิงจากฐานก็ได้เนี่ยยิงจากประมาณตรงเนี้ย ดีกว่าอีก มาออก Wind Walk โอ้โห ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่ออก Wind Walk นะในความคิดของผม มันกด Wind Walk แล้วมันแบบมันจะวิ่งกลับมาทำไม <laughs> มันบ้าหรือเปล่ากด Wind Walk แล้ววิ่งกลับ เอ้ยกด Wind Walk แล้ววิ่งหนีแล้ววิ่งกลับมาที่เดิมโอ้โหตายครับผมอย่างนี้ วาเดนบอกกูรอกินครับผม วาเดน18ตัวตาย0แล้วนะครับผมตอนนี้ เกมก็ผ่านไป18นาทีแล้วนะครับผม rune ใหม่เกิดนะครับผม ลูเจนนะครับผม เดดวูดล่างอะไรก่อนนะ วาเดนออกดาบคู่แน่นอน แฮมเมอร์เอาโจมตี55แล้วนะครับผม คล็อกเก็ตตายครับผม โอ้ไม่ตายครับแม่งโชคดีเอาตายตายไหม ตายไปแล้วนี่วะโอ้แม่เจ้า50 Can you believe that? Oh my god 54-13เลย แหมคุณเต้แกโหดจริงๆนะครับผมทีมคุณเต้นะครับผม กูคิดถูกจริงที่กูไม่เล่น ไม่รู้ด้วยว่าบันทึกหรือเปล่านะบันทึกสถิติ เดดวูดเอาป้อมครับผม ครับผม เก่งก็ฟังครับผม ค้างนะสักครู่ โคตรมหาเทพนะครับผมซึ่ง ลีเจนนะครับผมไม่เอ็นนะครับผมจะเอาคิวเล่นๆนะครับผม ไม่ธรรมดา เอาง่ายๆเลยคือเขาสงสัยเขาจะไม่เอ็นนะ ยิ่งเขาจะเอ็นก็เอ็นได้ง่ายๆเลยเนี่ย ไอ้แล้วครับคุณเต้เอ็นนะครับผม วาเดนตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมอารุณา ulti อารุณา ulti แล้ววิ่งหนีแฮมเมอร์กด ulti เอ็นแล้วครับผม เอ็นแล้วไปแล้วแฮมเมอร์เอ็นแฮมเมอร์บอกกูปวดขี้บ่อยกูไป จบไปแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวมาเจอกันวันใหม่นะครับผมกับพอเอ็มทีนะครับผม